ก็เป็นประเด็นฮือฮากันในสังคมนะครับการที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งห้ามห้ามไม่ให้ประชาชนนั้นมีสิทธิมีอำนาจที่จะเลือกตั้งสสรเพื่อที่จะเข้ามาแก้รัฐธรรมนูญทีนี้เรามาทำความเข้าใจทางด้านหลักการกันครับในระบอบประชาธิปไตยถ้าคุณอยากได้ระบอบอื่นนะครับอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งเราพูดถึงระบอบประชาธิปไตยในระบอบประชาธิปไตยนะครับรัฐธรรมนูญก็คือเสาหลักของประเทศชาติหัวใจของรัฐธรรมนูญนั้นก็คือการการันตีสิทธิของประชาชนเพราะฉะนั้นนะครับเราจึงเรียกว่ารัฐธรรมนูญที่เขียนโดยประชาชนหรือตัวแทนของประชาชนรัฐธรรมนูญที่เขียนเพื่อประชาชนแต่ถ้าหากเราไม่เอาแบบนี้นะครับคำถามที่ตามมาก็คือแล้วรัฐธรรมนูญเขียนโดยใครเขียนเพื่ออำนาจสิทธิอภิสิทธิ์ของใครยกตัวอย่างนะครับรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับคณะรัฐประหารผ่านประชามติมาจริงอันนั้นไม่ได้เถียงแต่ประชามติภายใต้กระบอกปืนของคณะรัฐประหารประชามติที่หากใครคัดค้านนั้นโดนลากเข้าคุกและที่สำคัญนะครับก็คือไม่ได้เขียนโดยประชาชนหรือตัวแทนของประชาชนแต่เขียนโดยคนที่ถูกคณะรัฐประหารแต่งตั้งขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันเป็นรัฐธรรมนูญที่เขียนโดยคณะรัฐประหารเพื่อคณะรัฐประหารยกตัวอย่างนะครับการที่สวมีอำนาจหกปีเลือกตั้งนายกได้สวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแต่เป็นสวที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารนี่คือตัวอย่างของรัฐธรรมนูญเพื่อคณะรัฐประหารอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสวชุดปัจจุบันนี่แหละไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแต่มาจากการลากตั้งนี่ก็อีกตัวอย่างหนึ่งของรัฐธรรมนูญฉบับคณะรัฐประหารซึ่งริดรอนอำนาจของประชาชนทีนี้นะครับพอศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งออกมาแบบนี้ทางออกคืออะไรสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือให้สสให้รัฐสภานั้นเลือกตั้งสสรแต่ไม่ใช่รัฐสภาชุดนี้นะครับเพราะว่ารัฐสภาชุดนี้นั้นมันบอบช้ำแสนสาหัสเกินไปแล้วแต่เป็นรัฐสภาชุดหลังเลือกตั้งครั้งหน้าสสห้าร้อยคนเข้ามาก็จะเป็นตัวแทนของความหลากหลายของสังคมไม่ว่าจะเป็นอนุรักษ์นิยมเสรีนิยมหรืออื่นๆและห้าร้อยคนนี้แหละมาเลือกตั้งสสรเพื่อที่จะเข้าไปเขียนรัฐธรรมนูญเราก็จะได้มีสสรที่มาจากตัวแทนของประชาชนตัวแทนของประชาชนที่มาจากประชาชนมันจะได้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนแต่ในระบบนี้นะครับสวห้ามเข้ามาเกี่ยวเพราะว่าอะไรเพราะว่าสวชุดนี้มาจากรัฐธรรมนูญของคณะรัฐประหารครับขอบคุณครับ